พื่อนๆฟังแทนค่ะ เราเล่ากันไปแล้ว 15 เรื่องนะคะ ก็คือ 15 ชาติเนาะ ยังเหลืออีกหลายๆชาติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหลืออีก 400 กว่าชาตินะคะ จริงๆต้องบอกว่าประมาณ 500 ชาติด้วยซ้ำ เพราะว่าหนังสือพระพุทธเจ้า500ชาติเนี่ย จริงๆแล้วมีประมาณ 547 ชาติค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครเปิดมาเจอเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ถ้าไม่ได้ชมสดเนี่ยสามารถมาชมย้อนหลังได้ เพราะว่าเราก็จะอยู่ในเพจนะคะ รวมไปถึงถ้าใครถนัดฟัง YouTube นะคะ เดี๋ยวส้มก็จะเอาไปอัพลงในช่อง YouTube นะคะ ซึ่งมีชื่อเดียวกันค่ะ ก็คือชื่อว่าชีวิตนี้ต้องมีพันวัดค่ะ แล้วก็อยู่ใน playlist เล่าเรื่องชาดกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปอ่านย้อนไปฟังย้อนหลังเนาะ ไม่ใช่อ่านย้อนหลัง ไปฟังย้อนหลังกันได้ค่ะ ตั้งแต่ที่มาที่ไปของคำว่าชาดกเนาะ แล้วก็ชาติที่1จนถึงปัจจุบันที่ลงไปแล้วก็คือชาติที่15ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะเป็นชาติที่16ค่ะ ไม่ทราบมีใคร เช็คเสียงเช็คภาพให้ส้มนิดนึงเนาะว่าภาพกับเสียงชัดเจนไหมคะ อีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราจะเล่าชาติที่16ให้ฟังแล้วนะคะ เกริ่นก่อนนะคะ ชาติที่16เนี่ยก็มีชื่อว่าเวทัพพชาดกค่ะ เวทัพพชาดกนะคะ หรือว่าจะมีชื่อไทยที่เรียกว่าอาจารย์ขมังเวทค่ะ น่าสนใจไหมคะ ตอนนี้เริ่มน่าสนใจแล้วเนาะว่าอาจารย์ขมังเวทเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ค่ะ โอเคนะคะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ชาติที่16นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือเวทัพพชาดกค่ะ หรือเรียกว่าอาจารย์ขมังเวท กาลครั้งหนึ่งนะคะ ในเมืองพาราณสีเนาะก็จะมีพราหมณ์ผู้รู้มนต์สามารถเรียกฝนเงินแล้วก็ฝนทองได้ค่ะ พราหมณ์ผู้นั้นนะคะ ก็มีลูกศิษย์อยู่1คนค่ะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็ออกมาธุระ แล้วก็โดนโจรจับ โดยธรรมชาติของโจรนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นธรรมชาติของ ในสมัยนั้นหรือเปล่า ส้มไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าประมาณว่า ศักดิ์ศรีของโจรเนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ย โดยธรรมของโจรเนี่ย ถ้าเป็นพ่อลูกเนี่ย โจรก็จะจับแต่พ่อแล้วก็ปล่อยลูกไป ถ้าเป็นพี่น้องก็จะจับพี่แล้วก็ปล่อยน้องไป ในทำนองเดียวกันค่ะ มาเจอพราหมณ์กับลูกศิษย์ใช่ไหมคะ ก็จึงจับพราหมณ์แล้วก็ปล่อยลูกศิษย์ไปค่ะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่ลูกศิษย์จะจากไปนะคะ ก็ได้บอกพราหมณ์ว่า ผมจะไปสัก 2-3 วันแล้วจะรีบกลับมารับ วันนี้มีฤกษ์ดี แต่พระอาจารย์อย่าทำอะไรนะ เพราะว่าอาจจะถูกโจรฆ่าได้ คำว่ามีฤกษ์ดีก็คือฤกษ์ที่สามารถเรียกฝนเงินฝนทองได้ค่ะที่เราเกริ่นไปตอนต้นเนาะ แต่แล้วอาจารย์ก็ไล่มนต์ให้เงินและทองตกลงมาค่ะ อาจารย์ก็ไม่เชื่อลูกศิษย์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโจรก็เอาทองใส่ผ้าแล้วก็แบกหนีไปแล้วก็ให้พราหมณ์เดินตามหลัง ทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะคะก็คือเดินไปเรื่อยๆค่ะปรากฏว่าไปเจอโจรกลุ่มที่2จะมาปล้นกลุ่มที่1นะคะ ทีนี้พอกำลังจะปล้นกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มที่2ก็บอกว่า ให้ไปเอาจากพราหมณ์เพราะว่าเขาได้ตรงนี้เนี่ยมาจากพราหมณ์ทีนี้เขาก็ไปถามพราหมณ์ค่ะก็เลยรู้ความว่าปีนึงเนี่ยจะมีฤกษ์แบบนี้เพียงครั้งเดียว ทีนี้โจรกลุ่มที่2เนี่ยก็เลยฆ่าพราหมณ์แล้วก็ฆ่าโจรกลุ่มที่1ตายค่ะเพื่อแย่งเอาทองมาเป็นของตนนะคะ ตอนนี้มีพี่กติกนะคะพี่กติกบอกว่ามาฟังแล้วนะคะแล้วก็ป๊ากับแม่มาฟังด้วยนะคะอันนี้คือพี่สาวส้มเองนะคะ ก็ เมื่อกี้เพิ่งเจอกันนะคะดีใจค่ะที่ฟังแล้วก็ชัดไม่ชัดยังไงบอกได้นะคะเรามาเล่ากันต่อนะคะทีนี้ก็คือโจรกลุ่มที่2เนี่ยก็ฆ่าโจรกลุ่มที่1แล้วก็พาไปแล้วแล้วก็เอาเงินและเอาทอง ของโจรกลุ่มที่1เนี่ยไป ทีนี้ต่อมาค่ะโจรกลุ่มที่2เนี่ย ก็ เขาเรียกว่ายังไงคะในกลุ่มเนี่ยก็เริ่มแตกคอกันค่ะก็คือเริ่มแตกคอก็คือมีความโลภอยากจะเก็บไว้คนเดียวนะคะไม่อยากจะแบ่งกับเพื่อนๆในกลุ่มเนาะ ก็เลยต่างคนเนี่ยก็ เหมือนกับว่าฆ่ากันไปฆ่ากันมาจนในที่สุดเนี่ยเหลือรอดชีวิตอยู่แค่2คนค่ะ ทีนี้เนี่ย2คนนี้เนี่ยทำไงดีล่ะคะ ต่างคนเนี่ยก็ต่างต้องการเก็บไว้คนเดียวค่ะพอคนนึงเนี่ยก็ทำเหมือนแบบทีท่าเหมือนว่าจะไม่ได้มีอะไรนะฉันจะไม่ได้ฆ่าเธอหรือว่าไม่ได้คิดร้ายต่อเธอคนนึงก็ไปซื้อข้าวคนที่รออยู่ก็คิดว่าเมื่อเพื่อนกลับมาเนี่ยก็จะฆ่าให้ตาย ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คิดว่าพอได้อาหารมากินให้อิ่มแล้วเอายาพิษใส่อาหารส่วนที่เหลือ โห จริงๆก็ต้องบอกว่าคือทั้งสองเนี่ยก็คิดจะฆ่ากันนะคะแต่ว่าก็วางแผนกันอยู่ปรากฏว่าพอมาถึงวางอาหารลงพื้น ก็โดนเพื่อนฆ่าทันทีเลยค่ะนึกออกไหมคะคนที่ไปซื้อข้าวเนาะเอาอาหารมาถึงปุ๊บตามที่คนที่สองเนี่ยคิดเอาไว้ว่าถ้าเพื่อนมาปุ๊บก็จะฆ่าทิ้งทีนี้ตัวเองก็ฆ่าเพื่อนทิ้งในทันที แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็เลยกินอาหารที่เพื่อนวางอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีพิษนะคะก็เลยตายตามกันไปค่ะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยโจรทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าโจรกลุ่มที่1โจรกลุ่มที่2หรือว่าโจรที่เหลือ2คนเนี่ยก็คือตายกันหมดเลยค่ะรวมไปถึงพราหมณ์ที่เป็นคนที่มีความสามารถในการเรียกฝนเงินฝนทองลงมาด้วยนะคะ ในที่สุดอย่างที่เล่านะคะก็คือคนทั้งหมดเนี่ยก็ตายตามกันไปนะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่าความพังพินาศเนี่ยก็เพราะทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตนจริงๆค่ะก็คือเหมือนกับว่ามีความโลภเนาะความโลภเนี่ยก็ทำให้อยากได้ของคนอื่นพอได้กลับมากับกลุ่มของตนก็ยังไม่พอใจอยากจะได้เป็นของตัวเองคนเดียวเท่านั้นก็เกิดการฆ่ากันตายเกิดขึ้นทีนี้พอศิษย์กลับมาตามที่ศิษย์บอกกับพราหมณ์ว่าจะไป 2-3 วันแล้วจะรีบกลับมารับ พอศิษย์กลับมาเนี่ยก็พบกับศพของโจรถึง2กลุ่มแล้วก็พราหมณ์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของตน แล้วก็เห็นเพชรนิลจินดาเนี่ย ตกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะก็เลยเก็บแล้วก็นำไปทำบุญอุทิศให้อาจารย์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติดีโดยตลอดนะคะ ซึ่งศิษย์ผู้นั้นนะคะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะซึ่งเกิดเป็นศิษย์ของพราหมณ์ในอดีตชาตินะคะซึ่งก็คือชาติที่อยู่ในหนังสือเป็นชาติที่16หรือว่าชื่อว่าเวทัพพชาดกค่ะหรือมีชื่อไทยว่า อาจารย์ขมังเวทสำหรับเรื่องนี้นะคะธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าความโลภเป็นหนทางแห่งความตาย พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภเป็นอันตรายของธรรมทั้งปวงค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเรื่องที่เล่าชาดกที่เล่าให้ฟังนะคะก็ทำให้คนตายไปถึง2กลุ่มแล้วก็พราหมณ์อีก1ท่านนะคะแล้วเราก็จะเห็นข่าวในลักษณะนี้เนี่ยตามทีวีเนี่ยบ่อยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการปล้นหรือว่าการปล้นหรือว่าการปล้นร้านทองหรือว่าการเข้าไปลักขโมยในร้านสะดวกซื้อบ้างหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเงินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเกิดมาจากความโลภทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะอย่างที่ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนเนี่ยก็คือความโลภเป็นหนทางแห่งความตายค่ะ อันนี้ก็คือจบลงแล้วนะคะสำหรับชาติที่16เนาะ ไม่ทราบมีใครเข้ามาเพิ่มเติมอีกไหมคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งส้มจะเล่าซ้ำอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับคนที่เข้ามาช้านะคะแต่ว่าจะบอกว่าความโลภนะคะก็คือเป็นหนึ่งใน ที่พระพุทธเจ้าบอกเนาะว่าเป็นกิเลสที่ ถ้าเราสามารถตัดได้เนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องดีค่ะก็คือรักโลภโกรธหลงนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยก็จะนำมาซึ่ง เขาเรียกว่าความทุกข์หรือว่า เหมือนกับเป็นพออย่างสมมุติว่าเรามีความโลภแล้วเราก็มีความอยากได้เราก็อาจจะไปทำผิดศีลข้อที่เป็นการลักขโมยได้หรือว่าพอเราโลภปุ๊บเราไปขโมยของมาแล้วเราก็ไปโกหกว่าเราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะก็คือจะนำมาซึ่งการผิดศีลก่อนแล้วก็จะทำให้เรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นได้นะคะ คุณอัญชันมีสกุลนะคะเข้ามาฟังสวัสดีค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณอัญชันติดตามเพจมานานแล้วหรือยังนะคะถ้าสมมุติ ส้มจำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเป็นท่านใหม่นะคะก็คือเราเนี่ยจะมีไลฟ์เกี่ยวกับเล่าเรื่องชาดกเนี่ยทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะส่วนวันอื่นๆเนี่ยก็พบพวกเราได้นะคะในโพสต์ต่างๆที่เป็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องวัดนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของนอกเรื่องซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกศาลหลักเมืองหรือว่า ศาลตายายหรือว่าแม้กระทั่งศาลปู่ย่าแล้วก็ อาจจะเป็นวัดจีนอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะน่าจะเป็นคุณโจนะคะเขียนทักทายมานะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเปิดเข้ามาฟังนะคะเดี๋ยวส้มจะเล่าให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เล่าไปช้าๆฟังไปด้วยกันนะคะแล้วก็ดูว่า เนื้อหาพวกนี้ค่ะสามารถสอนใจอะไรเราได้บ้างนะคะ คุณโจบอกสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะเป็นชาติที่16ค่ะเวทัพพชาดกหรืออาจารย์ขมังเวทค่ะ การละครั้งหนึ่งในเมืองพาราณสีมีพราหมณ์ผู้รู้มนต์สามารถเรียกฝนเงินฝนทองได้พราหมณ์ผู้นั้นมีลูกศิษย์หนึ่งคน ทีนี้เช้าวันหนึ่งก็ได้ออกไปธุระค่ะแล้วก็โดนโจรจับ โดยธรรมของโจรเนี่ย ถ้าเป็นพ่อลูก โจรก็จะจับพ่อแล้วก็จะปล่อยลูกไปค่ะถ้าเป็นพี่น้องก็จะจับพี่แล้วปล่อยน้องไปค่ะ ทีนี้ในทำนองเดียวกันพอเป็นพราหมณ์กับศิษย์เนี่ย โจรก็เลยจับพราหมณ์ไว้แล้วก็ปล่อยลูกศิษย์ไปค่ะ ก่อนที่ลูกศิษย์จะจากไปนะคะก็ได้กระซิบบอกกับพราหมณ์ว่าผมจะไปสัก 2-3 วันแล้วจะรีบกลับมารับ วันนี้มีฤกษ์ดีแต่ท่านอาจารย์อย่าทำการใดๆเพราะอาจถูกโจรฆ่าได้ แต่แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อลูกศิษย์นะคะอาจารย์เนี่ยก็ไล่มนเงินทองให้ตกลงมา โจรก็เอาทองห่อผ้าแบกหนีแล้วพราหมณ์ก็เดินตามหลังค่ะ ต่อมานะคะโจรกลุ่ม2เนี่ยก็มาเห็นแล้วก็เลยปล้นโจรกลุ่มที่1ทีนี้โจรกลุ่มที่1เนี่ยก็แจ้งว่าให้ไปเอาเขาได้มาจากพราหมณ์ พอไปถามพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์ก็บอกว่าฤกษ์แบบนี้เนี่ยจะมีแค่ปีละหนเท่านั้นค่ะก็เลยเกิดความโมโหนะคะแล้วก็เลยโดนฆ่าตามไปด้วยนะคะ ในส่วนของทองของโจรกลุ่มที่1เนี่ยก็เอาแย่งมาเป็นของตนก็คือเป็นของโจรกลุ่มที่2แล้วนะคะ ทีนี้ในจำนวนของโจรกลุ่มที่2เนี่ยก็เริ่มมีความอยากได้อยากเป็นแบบ อยากได้มาเป็นของตัวเองคนเดียวไม่ได้อยากไปแบ่งกับใครก็เริ่มมีการฆ่ากันค่ะจนในที่สุดเนี่ยเหลืออยู่2คนนะคะซึ่งรอดชีวิตออกมา ทีนี้ในส่วนของสองคนเนี่ยก็ทำทีเหมือนกับว่าไม่ได้มีอะไรนะคะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็ต้องการเก็บไว้คนเดียวค่ะ คนนึงเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อข้าวมาให้นะคะ แล้วก็คนที่รออยู่เนี่ยก็คิดว่าพอเพื่อนกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาจะฆ่าเพื่อนทิ้งเลย ในส่วนของคนที่ไปซื้อข้าวก็บอกว่า ก็คิดในใจว่าเดี๋ยวเขาจะเอายาพิษให้คนที่สองกิน ทีนี้พอกลับมาปุ๊บนะคะก็คือพอคนที่ไปซื้อข้าวกลับมาเนี่ย ก็พอวางอาหารลงพื้น ก็โดนฆ่าในทันทีเลยค่ะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเหลืออยู่1คนแล้วนะคะ ในส่วนของ1คนก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็เลยกินข้าว พอกินหมดเนี่ย ก็เพิ่งรู้ว่ามียาพิษในอาหารที่ตนกินแล้วก็เลยตายตามกันไปค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ตายกันไปหมดแล้วนะคะทั้งโจรกลุ่มที่1โจรกลุ่มที่2แล้วก็พราหมณ์ ในที่สุดนะคะก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าทั้งหมดเนี่ยคนทั้งหมดเนี่ยต้องตายกันไปเนี่ยความพังพินาศทั้งหมดเนี่ยเพราะทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตนแท้ๆค่ะ ทีนี้พอศิษย์กลับมาก็พบกับศพของกลุ่มโจรกลุ่มที่1โจรกลุ่มที่2แล้วก็พราหมณ์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของตนค่ะ แล้วก็เห็นเพชรนิลจินดา ทองเงินตกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะก็เลยเก็บแล้วก็นำไปทำบุญอุทิศให้พระอาจารย์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติดีโดยตลอดและศิษย์ผู้นั้นนะคะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งในอดีตชาติเป็นชาดกเรื่องนี้นะคะก็คือเวทัพพชาดกค่ะ สำหรับธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่า ความโลภเป็นหนทางแห่งความตาย พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภเป็นอันตรายของธรรมทั้งปวงค่ะ อย่างที่บอกนะคะพอเราโลภขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะนั่งมืดตามมัวได้นะคะแล้วก็อาจจะจิตใจส่วนที่เป็นความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยมันก็ลดลงนะคะแล้วก็หวังจะได้เงินได้ทองหรือของมีค่าใดๆของคนอื่นมาเป็นของตนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือผิดศีลอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างในเรื่องนี้ก็พูดชัดเจนเลยเนาะว่าเป็นหนทางแห่งความตาย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้โลภเนี่ยก็ไม่ได้เกิดการฆ่ากันนะคะ คุณโจบอกว่าแม่มาดูด้วยนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็น ช่องรวมญาตินิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านส้มก็มาดูแล้วก็บ้านโจก็มาดู วันนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีหม่าม้าด้วยนะคะ ในเรื่องของเวทัพพชาดกนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะเราจะมาฟัง ชาติที่17กันแล้วแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ฟังในไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถฟังย้อนหลังได้ในช่อง ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็นในเพจนะคะซึ่ง ก็ส้มสังเกตว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่สะดวกในเวลาหรือว่าอาจจะ ติดภารกิจโดยบังเอิญอะไรแบบนี้ค่ะก็มีคนมาฟังย้อนหลังแล้วก็ ให้กำลังใจกันมานะคะยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเราหวังว่าการเล่าชาดกในแต่ละครั้งนะคะจะพอที่จะมีประโยชน์บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็น ธรรมนิทานชาดกแต่ละเรื่องเนี่ยที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งเป็นใจความหลักเนี่ยของตัวชาดกเลยก็คือเพื่อที่จะสอดแทรกธรรมะให้เรานำไปประพฤติปฏิบัติค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะสำหรับเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะก็ มีคนติดตามค่อยๆมากขึ้นแล้วนะคะทางเราเนี่ยก็เลยมีความคิดว่า จะมีการจัดกิจกรรมนะคะแต่ว่ายัง ไม่ได้คิดเป็นแผนออกมานะคะก็อาจจะเร็วๆนี้นะคะเราจะมีคลิปที่จะมาซาวเสียงเพื่อนๆนะคะว่าอยากให้เราจัดกิจกรรมประเภทไหนนะคะรวมไปถึงว่า ตัวส้มกับโจเนี่ยมีแนวคิดว่าจะจัดเหมือน คล้ายๆกับแฟนมิทติ้งนะคะแล้วก็อาจจะไปทำบุญที่วัดแล้วก็ มาเจอกันทานข้าวกันอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้เราจัดเป็นแบบไหนเนี่ยอาจจะเขียนไว้ใน คอมเมนต์ของโพสต์นี้ก็ได้นะคะหรือว่าเดี๋ยว ภายในน่าจะภายใน สิ้นเดือนนี้นะคะน่าจะมีคลิปออกมาแล้วก็เป็นการสอบถามเพื่อนๆว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการจัดกิจกรรมค่ะหรือว่าอยากให้เป็นในรูปแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะธรรมานิทานชาดกเรื่อง ชาติที่16นะคะก็จบลงแล้วแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็ บางวันอาจจะจบเร็วบ้างบางวันอาจจะจบช้าบ้างนะคะอย่างที่บอกก็คือเรื่องหลังๆเนี่ยค่อนข้างสั้นค่ะทำให้อาจจะเล่าแล้วก็จบเร็วแต่ว่าส้มก็อาศัยว่าเล่า2ครั้งเนอะเพื่อที่แบบบางท่านอาจจะมาไม่ทันก็มาฟังตอนท้ายทันแต่ว่าถ้าคนที่มาฟังย้อนหลังในเพจหรือใน YouTube เนี่ยก็คือมาฟังได้ตลอดค่ะ ก่อนจบรายการนะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะแล้วจะรบกวนว่ามีเพื่อนๆหลายท่านเลยที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใน โพสต์ต่างๆของเราแต่ว่าบางท่านเนี่ยไม่ได้กดติดตามให้เราต้อง รบกวนกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็อยากให้ช่องเราเติบโต แล้วก็เราจะได้เหมือนกับว่า ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็เวลาทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้มาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องจบรายการไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดการสิ่งใดนะคะ ที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมนะคะ ขอให้คิดอะไรก็ได้ตามนั้นนะคะ แล้วก็เรามาพบกันใหม่ในไลฟ์สดในช่วงเล่าเรื่องชาดกในวันอังคารหน้านะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ